คลิปนี้อาจมีเนื้อหารุนแรงสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พบกับเราช่องตาต้าชาแนล
ตาตาชาแนล
วันนี้นะคะพวกเราจะมากินหอยเชอรี่นะคะ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ อุ้ยย่อย หกๆเลยค่ะ อ้วนมากเลยค่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยหกล่วง วันนี้นะคะมากินหอยกันค่ะ นี่น้ำพริกนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ มาเลยค่ะ
อื้อหือ
มีน้ำด้วยเหรอ
โอ้โห
เราต้องมันต้องเอาตาออกด้วยใช่ไหม
ใช่
เอ้ยสะอาดแล้วจุ๊บ
ไหนน้ำแป้งล่ะ น้ำดินเนี่ย
อันนี้เราเพิ่งไปหามานะคะ มันก็จะมีแบบเป็นเกียบนิดนึง ขออนุญาตล้างน้ำนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ ใหญ่จริงค่ะ Oh no! จุดจุดจุดไหน นี่อืมกรอบมากไหม กรอบไหม
กรอบ
อร่อยมากเลยค่ะ ของชอบเลยค่ะ
อื้อหือ
เป็นคนที่ชอบมากค่ะ หอย
มากินด้วยกันครับ นี่นะครับ เอาตามเราก่อนไม่ใช่หอยโข่ง อันนี้เป็นหอยเชอรี่ แต่ตามจริงก็น่าจะกินได้นะครับ เพราะว่ามันต้มสุกแล้ว
แต่เพื่อความปลอดภัย
คนเฒ่าคนแก่เขาบอกมาให้ออกก่อน
นี่ค่ะ
เ
ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยค่ะ
เนื้อเด้งๆเลยครับ
นี่ค่ะ
อือหือ
เดี๋ยววันไหนว่างๆเราจะไปหาแล้วก็มาทำเมนูก้อยให้ดูนะคะ
เอาดิบมันเนาะค่อยดิบ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะวันไหนเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราจะไปหาอีกนะคะ อันนี้ไปหาที่อ่างนะคะ เราก็จะทำคลิปไปหาหอยด้วยค่ะ เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ
ครับผม
อืม อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อกรอบมาก
เนื้อแบบ แน่นมากเลยครับ เหมือนแบบปลาหมึกนะ
ใช่ แน่นมาก
เหมือนแบบพวกปลาหมึก
นี่ค่ะ
หอยมันอ้วนมากเลยครับ
อร่อยจริงๆค่ะ
อืม
อืม
อื้อหือ แต่ตัว ตัวข้างในมันใหญ่มากเลยครับ มากินด้วยกันครับผม
นี่เลยค่ะ ยั่วๆค่ะ ของชอบเลยค่ะ ชอบมากกับหอย มากินด้วยกันค่ะ
เนื้อแน่นเลยครับ อื้อหือ
กรอบเด้งๆเลยค่ะ
เนื้อแบบแน่นแล้วก็เด้งครับ เพราะว่าก่อนเราต้มเรา เอาไปแช่พวกน้ำส้มสายชูไว้ก่อน แล้วก็เอามาต้ม ทำให้เนื้อมันเด้งครับ ทำให้เนื้อมันแน่นอ่ะ
ถ้าที่ดีคือไม่ต้องต้มนานนะคะ เอาแค่พอฝาเปิดพอสุกค่ะ ถ้าต้มนานแล้วตัวมันจะแห้งค่ะ จะไม่อร่อย
อื้อหือ
นี่เลยค่ะ ยั่วๆค่ะ
เฮ้ย
สุดยอดมากค่ะ
น้ำพริกครับ
เดี๋ยววันหลังนะคะ จะมาทำคลิปก้อยให้ดูค่ะ รับรองค่ะ แซ่บมากค่ะ
อื้อหือ
นี่เลยค่ะ
สุดจริงวะ
นี่ค่ะ
ปลาบึกน้ำจืดหรือเปล่าวะ
อ่ะโอเคค่ะ วันนี้คลิปนี้เราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราช่องตาต้า ชาแนลด้วยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ลาก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ